Welcome to my video สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม จี ที เอ Vice City กันอีกแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคแล้วก็ มาต่อจาก อี พี ที่แล้วเลย นะครับผมจาก อี พี ที่แล้วก็คือเราไปถล่มแก๊งทั้งแก๊งคิวบาแล้วก็แก๊งเฮติใช่ไหมก็คือเราเป็นสายลับสองหน้า ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะมาทำภารกิจของ เอ่อวง Love Fist กัน ต่อครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมอ่ะก็คือเราก็จะมาสร้างวง ของตัวเองนั่นเองไม่ใช่ว่าสร้างวงครับเรามาช่วยเรามาช่วยมากกว่า นะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะทำภารกิจนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วย อ่ะนะครับผมอ่ะโอเคถ้าเกิดกดแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผมสำหรับภารกิจ นี้ครับผมอ่ะ เออเอาเลย
Yes!
เย้
Brilliant, bloody brilliant.
เฮ้ยโคตรคูลเลยว่ะ
Hey, Tommy!
เฮ้ยทอมมี่
Glad you could make it. Hey, you ever met Love Fist before?
เฮ้ยรู้จักวงลูฟี่เปล่า
No, I haven't, but I've always loved your music.
โอ้พอดีว่าไม่นะ
Let me introduce you to the band.
โอเครู้จักกันเข้าไปนะเอออันนี้ชื่อดิ๊กอันนี้ชื่อคาร์
This is Per Percy, Dick,
ด
uh, Willie's in the cars here.
อันนี้ ชื่อเออชื่อแจ๊ดอะนะอ่ะ
That was Jez in the booth earlier. And guys,
โอเค รู้จักกันเข้าไว้
I want you to meet
เป็นเพื่อนที่ดีกันเข้าไว้ล่ะ
This is Tommy. We go way back.
ฟังนะทอมมี่
And uh,
ได้เลย
what was your name again?
Leave it out, Jez, you remember. Don't be playing games.
โอเคปะ เดี๋ยวผมจะทำการสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือภารกิจนี้ครับผมไอ้พวกลูฟิตมาให้เราไป ซื้อของดีมาให้ครับผม ก็คือยาเสพติดนั่นแหละ <laughs> ไป ก็คือน้ำก็คือมันเป็นน้ำรักไอ้สักอย่างนี่แหละแต่ที่เราก็คือมันเป็นยาเสพติดแน่นอน ไป ไปให้เรามาตรงนี้อ่ะแล้วก็อ่ะถอยหลังเข้าหน่อย นี่ โอเค โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อนโอเค ต้องแบบนี้ไปแล้วเราก็บีบแตรได้เลยนะ
Looking for something special?
เฮ้ยหาของดีอยู่เห รอ
I got what you need.
เฮ้ยฉันมีสิ่งที่แกต้องการอยู่นะเฮ้ยขอบคุณสำหรับเงินนะไอ้โง่
Thanks for the money, sucker.
เรียบร้อยฮะทอมมี่โดนบิดมึงบิดกูเหรอฮะ มาบิดกูนะใช่ไหม ทอมมี่จะไม่ทน โอเคฮะเราต้องอุ้ยมันเลี้ยวนี่หว่าอ้าวมันล้มเฉย ไหนมันอยู่ไหน อ่านี่ นี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยรถไฟไหม้รถไฟไหม้วิ่ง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  โอเค เรียบร้อย
Yeah, mate, the guys could do with some company, if you know what I mean.
ไป เฮ้ยพอดีว่าพวกเขาต้องการเอ่อผู้หญิงก็เหรอมาเดี๋ยวจัดให้ โอเคภารกิจนี้ครับผมมูลฟีดนะฮะมันต้องการผู้หญิง มาอยู่ในวงด้วยฮะจัดไปครับผมเดี๋ยวทอมมี่หาให้ โอเคครับความจริงก่อนทำภารกิจแล้วก็อย่าลืมหารถแรงๆครับผมเพื่อจะได้เออไล่ตามมอเตอร์ไซค์ได้แบบ ได้ได้ง่ายขึ้นนะ ถ้าคุณมีรถแรงๆอ่า แต่นี้ผมแบบรถระเบิดไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรเราเราเอามอเตอร์ไซค์ของมันมาขับอีกทีก็ได้เออ เดี๋ยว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 โอเค ปิดเพลงปิดเพลงปิดเพลง ปิดสิเว้ย ปิดปิดเอาเลยแล้ว โอเคปิดเพลงเรียบร้อย แหม ไม่อยากให้ลิขสิทธิ์มันเข้าผม แต่ในทางกลับกันผมก็ไม่อยากเสียงปิดวิทยุเพราะว่าตอนเพราะว่าตอนจบภารกิจ มันก็จะไม่มีเสียงนั่นเอง อ่า ไป เอ้ยโทษทีอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเปลี่ยนเป็นรถยนต์ดีกว่าเพราะมอไซค์เดี๋ยว ถ้าเกิดเราขับชนเดี๋ยวมันเผลอแบบเผลอล้มอีกไปนี่คันนี้ก็ได้เออคันนี้แรง ไป อ่าโอเคเราไปรับเมอร์เซเดสที่น่าจะเป็นที่โรงแรมอ่ะนะใช่ไหม โอเค นี่โอเคไปเราถอยหลังเข้า
Hey, Mercedes.
เฮ้ยเมอร์เซเดสเฮ้ยว่าไงทอมมี่เป็นสบายดีเปล่า
Hiya, Tommy. And how are you?
Listen,
เออสบายดี
see how to love this?
เออฟังนะพอดีว่ารู้จักวงลูฟี่เปล่าอ่ะ
Okay.
พอดีต้องการแก
But just as a favor, I expect return.
เออโอเค แต่ว่าต้องมีค่าขนมให้นะ <laughs> เรียบร้อย ไป แล้วก็แค่ส่งเมอร์เซเดสไปหาวงลูฟี่แค่นั้นเองแต่ว่า แต่ว่ามันจับเวลาฮะ เราต้องทำให้ทันครับผมไป ผมเลยถึงบอกว่าต้องใช้รถแรงๆอยู่ดีครับผม โอเคหลบดีๆ <laughs> มันจะมีรถตรงนี้มันจะมีแบบมันจะชอบมีรถกอล์ฟมาขวาง <laughs> บางครั้งแบบชนนี่คือแบบตกน้ำได้เลยนะเนี่ย เออ ไม่ตกน้ำรถคว่ำมาสองอย่างเนี่ย <laughs> อ่าโอเค ไปเดี๋ยวดีๆนั่นแหละ ไป แล้วก็ทำกันต่อ ทำไปเรื่อยๆภารกิจพวกนี้ไม่ยากครับผม ถ้าเป็นช่วงรถฟิตผมว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ถ้าถ้ามันไม่เกิดแบบถ้ามันไม่เกิดปัญหาจริงนะไม่เกิดแบบอะไรที่มันเป็นแบบ เออ อะไรที่เป็นแบบจังหวะแบบจังหวะแบบพี่เฮียนะ <laughs> มา อันนี้มาดิ ไปเรียบร้อยฮะทันเวลาอยู่ดีครับผม นี่ขนาดเราใช้รถแรงๆนี่คือเวลายังยังแบบเหลือเหลือน้อยเลยเหลือเหลือตั้งเนี่ยเหลือแค่ยี่สิบวิเองเนี่ยตอนที่มาถึงเนี่ย
I see you later, big boy.
เฮ้ยไว้เจอกันนะพ่อหนุ่ม ไปอ้าวจะไปทางไหนเนี่ยเมอร์เซเดส <laughs> แล้วก็วับมาตรงนี้ <laughs> ไปเสร็จแล้ว ตื้อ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 ไปทำต่อเลย เนี่ยถึงแม้ว่าไอ้วงรับ quest ยังไม่ขึ้นแต่เราเข้าก่อนเลย
Tommy, man, am I glad to see you?
ไอ้ทอมมี่ดีใจที่ แกมานะเออ
What's going on? Bad vibes, Tommy.
เฮ้ยมีอะไรที่มันเอ้ยมีข่าวร้ายมาว่ะพอดีว่ามันมีพวกที่จะนั่นแหละ <laughs> ก็คือมันมีพวกที่จะจะมาคอยแบบทำลายแก๊ง ทำลายวงเลิฟฟิกทีนะ ภารกิจนี้หน้าที่ของเราก็คือ ต้องไปดูฮะว่าใครจะมาทำลายแล้วเราก็ไปจัดการ ตรงนี้เองตรงใกล้ๆ อ่า นี่ โอเคตรงนี้ นี่ก็จะมีคนบอกเลอฟิตเลอฟิต นี่ฮะ <laughs> คนแต่งหญิง
I'll see
เอ้ยกูจะเผารถไฟไม่ให้หมดรถไฟไม่สำหรับชีวิตกู ไอ้นี่ฮะไม่เข้าใจว่าไอ้ตอนนี้ทำไม Tommy มันไม่รีบรีบยิงวะทำไมต้องรอให้ขึ้นขึ้นรถก่อน เออไม่เข้าใจจริงๆ ไปหน้าที่ของเราคือฆ่ามันฮะ นี่ชนไปเลยโอ้ยชนยังไม่ได้ผล ไม่ได้เสร็จหลักฮะถ้าเกิดเสร็จหลักนี่คือเรายิงได้เลยฮะ รอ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  เฮ้ยยิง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  ยิงให้รถไฟไหมยิงให้ไฟไหม้เลยฮะ โอเค ไปเราทิ้งห่างมาหน่อยอุ้ย ไปตายไหมไม่ตายซะด้วยไม่เป็นไร นี่เรา เหยียบไปเลยฮะเหยียบไปเลยครับผม อ่า โอเคแล้วมันก็จะบรรจบตรงนี้พอดีแต่ว่า ยังทำไม่ได้ฮะลูฟี่อันนี้คือเราต้องไปทำของ biker ก่อน ไปเดี๋ยวผมไปไปที่ไปที่แบบไปที่ บ้านของพวกแก๊ง biker รอเลยฮะเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีแก๊งเอ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวไอ้เจ้า เค้นพร้อมจะโทรมาเอง ว่าต้องการ แบบให้พวกอะไรวะ ให้พวกเนี้ยให้พวก biker เนี่ยมันมาคุ้มครองวงนะ โอเค อ่าเนี่ยมันโทรมาแล้ว เฮ้ยนี่พาโลนะ เออ Tommy ฟังนะพอดีว่าเออเราพอดีว่าวงเราต้องการที่จะแบบ ต้องมีการ์ดดูแลหน่อยต้องมี security นะ พอดีว่ามีพวก biker หัวหน้าแก๊งพวกหัวหน้าแก๊งชื่อมิดเบเกอร์ นายไปคุยกับพวกเขาให้หน่อย นะว่ามาคุ้มกันเราหน่อย ประมาณนี้ ไปเราทำเลย อ่า ยังไงเราก็ต้องทำนี่ก่อนถึงแม้เราจะไปตรงเลฟิตมันก็เดี๋ยวมันก็ไล่ให้มาทำตรงนี้อยู่ดี
Where's Baker?
เฮ้ยเบเกอร์อยู่ไหน นี่ ฮะมิดเบเกอร์
I'm looking for Big Mitch Baker.
เฮ้ยนี่เบ
Who's looking?
เกอร์เปล่า
Tommy Vercetti.
นี่ใครเนี่ย ทอมมี่สติ
Vercetti?
เวสติเหรอ
You don't look like the law, so that's bought you a minute.
โอเค ดูเหมือนว่าไม่ใช่พวกเจ้า หน้าที่ สินะ
You better talk fast.
โอเคพอจะ มีเวลาคุยให้หน่อยก็ดี
Ken Paul said you might be interested in pulling security for a gig he's got set up.
ไปเดี๋ยวผม skip เลยภารกิจนี้ง่ายๆฮะมันให้เรา มันแค่ พิสูจน์ตัวเราก่อนว่าเรา ขับ biker เก่งแค่ไหน
All right, fancy clothes.
นี่ฮะ
Let's see what you can do.
ภารกิจนี้ง่ายๆครับผมเราขโมยใครก็ได้ฮะคันหนึ่ง เป็นการตัดกำลังคู่แข่งอีกที <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ย เออฟาจริงภารกิจเนี้ย คือเราขับปกติของเราคือคือเราขับตามปกติของของเราได้เลยนะคือเราไม่ต้องรีบเว้ย เพราะว่าสุดท้ายอ่ะอย่ามันก็ชนอย่ามันก็แบบหาที่ชนอยู่ดีนะ เออถ้าไม่ชนแบบถ้าไม่ชนตรงนั้นอ่ะอย่ามันก็ชนอีกมันก็ชนตรงนู้นอ่ะเออตรงตรงนู้นอ่ะตรงข้างหน้าเนี่ย เอออย่ามันก็ชนอยู่ดี คือภารกิจเนี้ยคือเราแค่ขับแบบ เราแค่ขับแบบขับยังไงก็ได้ให้เราแบบอย่าล้มก็พอนะ เออเขาขับอย่างไงก็ได้อย่าล้มก็พอถ้าล้มก็คือมันอาจจะแบบกลับมาแซงเราก็ได้ แค่นั้นเอง เออ ไปอันนี้เราจะทำแบบรวดเร็วเลย อ่า โอเค คันนี้ผมว่า chopper ค่อนข้างเลี้ยวง่ายนะ ไป chopper ภาคนี้ผมว่าค่อนข้างเลี้ยวง่ายนะ เห็นปะ เลี้ยวดีด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ ไปแล้วก็ขับกันต่อ เดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็เดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็จะเสร็จแล้ว <laughs> อ่า โอเค ไป เรียบร้อยครับผม ให้แข่งฮะสุดท้ายไม่มีใครสู้ Tommy ได้อยู่ดีแหละ Tommy นี่คือเป็น skill พระเอกฮะ อ่า ไปดีครับเส้นชัย อ่าหนึ่งนาทีกับอีกยี่สิบเก้าวิ โอเคอยู่เวลานี้ ไปภารกิจต่อไปเราทำเลย เดี๋ยวทำไม Tommy มันวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปโอเคครับภารกิจนี้ก็คือไอ้เจ้ามิดเบเกอร์มาให้เราป่วนเมืองนะอ่ามาให้เราป่วนเมืองว่า นั่นแหละว่าเรายิ่งใหญ่ขนาดไหน ไปเราก็ยิงไปเลย เราติดดาวไปเลยเราติดดาวไปเลยได้เลยนะภารกิจนี้สักสามดาว ตอนนี้คือเราเจอใครยิงให้หมดไปเลย เห็นปะอ่ะก็คือเราให้หลอดเนี่ยเราให้หลอดมันเต็ม โอเคพอสามดาวแล้วก็ วิ่งมาตรงนี้ ตรงหลังหลังบ้านนะอ่ะตรงนี้ตรงนี้ อ่ะเห็นปะเดี๋ยวจะมีฮอมานั่นไงฮอมาแล้ว โอเคนี่เรายิงฮอเลยครับผม ถ้าเกิดคุณมาตรงที่ผมมาเนี่ยตรงนี้มันจะ ไอ้ตรงนี้มันจะนี่มันจะแบบมันจะไม่มีตำรวจมาสปอนมาแบบมามาหานะจะลดแบบรถฟาร์มแบบรถฟาร์มน่ารำคาญลงเยอะเลย เราแค่ยิงฮอเรื่อยๆแค่นั้นเองเราแค่ยิงฮอจนฝ่าไอ้ตรงขีดตรงตรงขวามือเนี่ยมันเต็มแค่นั้นเอง เออ อ่ะเดี๋ยวนะ นี่ฮะเรายิงไปเรื่อยฮะ เสียเกาะหน่อยไม่เป็นไร เรียบร้อย โอ้ติดสี่ดาวแล้วอะ โอเคเราจะยังไงดี เนี่ยยิงนี่ก็ได้ นี่ฮะนี่ฮะเรายิงตำรวจที่เหลือไปเลย นี่ฮะอ่า ให้หลอดมันเต็มฮะเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้เรายิงฮอหลอดเต็มไม่เป็นไรฮะเรายิงพวกนี้เสริมก็ได้เพราะมันก็ใกล้เต็มแล้วโอเคเรียบร้อย อ่าพูดยังไม่ทันขาดคำฮะเรียบร้อยฮะเสร็จแล้วไปอันนี้ผมทำภารกิจต่อไปเลยนะ อ่า โอเคภารกิจนี้ฮะมีผมอธิบายให้ภารกิจนี้มีคนขโมยมอไซค์ของ ของเบเกอร์นะ ไป หน้าที่ของเราก็คือเราไปเอามอไซค์คืนนั่นเอง แต่ว่าผลพวงจากภารกิจที่แล้วเมื่อกี้นะเราติดดาวเยอะครับผม มันก็จะยังมีดาวอยู่ไป โอเคถ้าภารกิจนี้ก็คือความจริงปกติมันให้มันให้มันให้เราหามอไซค์ เออมันให้เราหามอไซค์เพื่อกระโดดไปข้ามข้ามอีกตรงนู้นใช่ไหม แต่สำหรับผมไม่จำเป็นฮะให้คุณมาตามที่ผมมาเมื่อกี้ แล้วเราก็เนี่ยขับฮอตำรวจไปได้เลย เออตรงนี้จะมีฮอตำรวจอยู่นะ เออ ไปแค่นี้เองวิธีนี้คือมันค่อนข้างที่จะง่ายฝ่าเยอะ แล้วปลอดแล้วก็ปลอดภัยฝ่าด้วย อ่าให้คุณมาตรงนี้อ่า อ่าตรงนี้นี่เอง อ่าโอเค แล้วก็ผมก็จะลงจอดตรงตรงนี้กัน อ่า อ่าโอเคให้เราเอามอไซค์กลับคืนมา มีคนมาหาโอเคเราก็จะเคลียร์พวกนี้ก่อนก็ได้ฮะ นี่นะ เนี่ยลองรอบมาหน่อย <laughs> มันชอบแอบอยู่ตามมุม เอ๊ะผมจำได้ผมมีระเบิดอยู่เออปาระเบิดหน่อยเออให้ระเบิดมันโดนพวกนี้ โอเค มายิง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  เออพวกนี้มัน spawn เรื่อยๆอ่ะ เออเนี่ยเราฆ่าพวกมันก็ spawn ในประตูนั้นอยู่ดีอ่ะ โอเคเราลงไม้เลยก็ได้ โอเค ไปเรารีบไปรีบไป อ่าอย่างนี้ให้คุณมาอ่าพอคุณได้มอเตอร์ไซค์คืนฮะแล้วก็มาตรงนี้อ่ามาตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องขับแรงมากฮะให้มันข้ามไปก็พอ เราก็รีบฮะเรารีบเลยฮะเรารีบมาตรงนี้ อ่า เออลืมบอกไปภารกิจนี้พอเราพอเราเข้ามาพอเราเข้ามาแบบมาเอามอเตอร์ไซค์คืนเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลดเองนะ เออคือไม่ต้องห่วงเลยว่าว่าแบบ ว่ามันยังติดดาวอยู่ ไป โอเค แค่นี้เอง <laughs> ง่ายๆอุ้ยนี่หลบให้ดีครับพวกนี้ พวกที่แบบจะมาชนเราฮะพวกนี้หลบให้ดี โอเคเรียบร้อยไปแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ไปคืนให้กับเบเกอร์ นี่ อ่ะเรียบร้อย <laughs> ไอ้พวกนี้มาทำไมเนี่ย อ่ะรออ่ะยังไงจะมีใครมาไหมเนี่ย <laughs> นี่ถ้าเกิดมันมาอย่างนี้ใช่ไหมเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เอาติดเฉย เดี๋ยวติดอะไรเนี่ย โอเคดูเหมือนว่าผมคงต้องทำใหม่ใช่ไหมมันติดอ่ะเฮ้ยมันติดอะไรอะไรมึงเนี่ย อ้าว <laughs> แล้วมันแล้วมันก็วาร์ปขึ้นมอเตอร์ไซค์เฉยโอเคแล้วเราก็วิ่งมาหน่อยเพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะยิงเรา ยิงเหรอมึงกล้ายิงกูเหรอมึงกล้ายิงกูเหรอฮะรู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเป็นทอมมี่วอร์ซิตี้นะเว้ย ไป ตำรวจมาอีกแล้ว โอเคตรงนี้จะมีชุดเกราะให้เก็บนะเก็บได้ ไป อ้าวมีคนโทรมาอีกแล้ว
Hey, it's Mitch.
เฮ้ย นี่นิมิตนะทอม
You did good, Tommy.
มี่
Good to have the old girl back. You tell Kent Paul he'll get his security for the gig.
โอเค
You have my word on that.
นี่บอกเคน พอทีแล้วเดี๋ยวฉันไปแน่นอน
Now keep yourself out of trouble.
โอเคแน่นอนเรียบร้อยฮะไอ้มิกเบเกอร์โทรมาเฉยว่ามันอย่ามันอย่ามันจานี้ เอ้ยขอรถหน่อยเอ้ยเอ้ยเอาคันนี้ก็ได้อ่า โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจของวงเลิฟฟิตอันสุดท้ายแล้วนะ โอเคปะขอ skip หน่อย ไม่ใช่ขอ skip ไม่ใช่ skip ใครว่าขอปิดเพลงโอเค ไป เดี๋ยวอ่ะทำยังเปิดเพลงอยู่ เออ ไปนี่ อ่าโอเคเราก็จะทำภารกิจนี้ได้แล้วนั่นเองถ้าถ้าเกิดเราทำของมีเบเกอร์หมดนะ ไป ทอมมี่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  ไปภารกิจนี้ง่ายๆครับผมภารกิจนี้มันก็แค่ ภารกิจนี้ฟาติงโลฟิตมันให้เราไป เหมือนไปแบบเหมือนไปเปิดตัวอีกทีอะไรประมาณนี้ เออแต่หารู้ไหมนั้น
Time for a well-earned drink.
โอเคเราไอ้ตรงนี้มัน skip ไม่ได้นะ
Better make it a large one then.
อ่า นี่เรารอให้มัน คุยก่อน
Hey, Tommy, change the tunes, man. I get all confused if my head's nae banging. Ah, look, what's this? Hey, Tommy, stick
เฮ้ยทอมมี่
on.
เลิฟฟิต มันถึงเวลาพวกมันถึงเวลาพวกแกที่จะขับรถแล้วระเบิดแล้วใช่ไหมฮะเพื่อน เราอยากเป็นเพื่อนกับพวกแกแต่พวกแกแม่งไม่ยอมเป็นเพื่อนกับพวกเรา นะ วันนี้อยากเป็นวันตายของพวกแก ภารกิจนี้ครับผมง่ายๆฮะมีใครก็ไม่รู้มาติดระเบิด มาติดระเบิดไว้กับรถรถเรา
Just drive around all day.
แล้วหน้าที่ของเราคือเราต้องขับไปเรื่อยห้ามหยุดเด็ดขาดครับผมถ้าหยุดจุดถ้าหยุดหรือว่าชน ชนเนี่ยก็คือ
Going to die.
ระเบิดเลยคือตายทั้งคันเลยแล้วก็เฟล
Here, pal.
ปัญหาก็คืออะไรทำใหม่สิครับ อ่า โอเคภารกิจนี้ก็เทคนิคของผมก็คือ
Got wires coming out.
นี่ฮะอ่า
No vodka.
เทคนิคของผมก็คือนี่ฮะอ่าแล้วก็แล้วก็ขับตามถนนแบบยาวๆนี้ได้เลย มันจะช่วยมันจะช่วยเราได้แบบค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย ไป เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาอะไรเนี่ยเอ้ย พ่อพ่อเขาแม่มึงมาอย่างเงี้ยเออ อะไรวะ เมื่อกี้เกือบว่าบางคือต้องระวังพวก เอ็น พี ซี ฮะมันชอบแบบมันชอบแบบกลส้นตีนเราฮะ ไป หน้าที่ของเราก็คือเราขับรถไปเรื่อยๆฮะจนฝ่ายไอ้พวกนี้มันจะแก้แบบกู้ระเบิดได้ แล้วมันกู้แบบมัวๆเลยเนี่ย โอเค ไป แล้วค่อยๆขับนะ แล้วค่อยๆขับก็ได้แต่ก็ระวังไอ้พวกที่แบบพวกนี้ด้วยก็ดี
That night as well, you know.
โอเค
Willie a straw.
ไป อืมเดี๋ยวเราหาที่กลับรถก่อน ถ้าจะเอาชัวร์ก็ตรงนี้ได้ไหม นี่กลับรถได้โอเคตรงนี้กลับรถได้ตรงนี้กลับรถได้ ไป Hell yeah โอเค อ่า อ่ะคือขับตามผมได้เลยฮะเพียงแค่อย่าชนหรือ คือทำไงก็ได้อย่าให้รถมันหยุดอะแค่นั้นพอ
Shut up, you muppet! Big screaming girl.
อ่า รอไปเรื่อยฮะ รอให้พวกนี้มันแก้ระเบิดไปแล้วก็แล้วก็บ่นไป ไป
Man, we're okay. We ain't been blown up. Tommy,
อ่าเรียบร้อยระเบิดระเบิดกู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
And we got a gig to go to. A racket to make.
อืม
Groupies to abuse.
โอเคเลอฟิตเลอฟิต ไปเรียบร้อยฮะระเบิดถูกกู้แล้วครับผมไปเราก็แค่ส่งไอ้พวกนี้ไปที่ ที่นะที่ที่มันจะไปแบบโชว์คอนเสิร์ตอีกที ไป อ่าแล้วก็ขับรถไปเรื่อย มอไซค์ชนสักหน่อย ชนเพื่อความสะใจล้วนๆฮะทุกคน ไป โอเคมาทางนี้ก็คือมันก็อยู่ใกล้ๆตรง ตรงนี้อ่ะเออ เนี่ย ร้อยโอเค อ่าแต่ผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ช็อตเนี้ย มันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพลงมาฮะคือไอ้ช็อตเนี้ยผมอาจจะต้องผมขอทำการแบบอาจจะแบบ เอาเสียงเอาเสียงในเกมออกนะเพราะว่าเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะแล้วผมแบบพี่เกียจมาแบบมาตัดมาตัดตอนลงทีหลัง เฮ้ยพวกเราแม่งเฮียแม่งอยู่เหมือนอยู่ในวัดเลยว่ะ เฮ้ยฟังนะ เดี๋ยวพวกเราจะแบบทำการแบบโชว์คอนเสิร์ตแล้วก็ทำการอัดเทปลงไปแล้วก็แล้วค่อยขยับปากก็พอ <laughs> โคตรสะท้อนสังคมเลยแบบเวลามีแบบวงบางวงใช่ไหมเวลาเวลาโชว์คอนเสิร์ตพวกนี้ก็คือส่วนใหญ่มักจะเปิดเปิดเทปเอา แล้วตัวเองแค่แบบ acting เล่นไป เออพวกนี้ อย่างชอบเลยฮะ ไป อ่าเรียบร้อยเสร็จแล้ว อ่าหมดเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับวงของ Love Fit อ่า อ่าโอเค ก็ไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวผมแถมอีกสักธุรกิจหนึ่งไหมเพราะว่ามัน มันเหมือนจะสั้นไปปะเพราะว่ามันเสร็จเร็วมากเลยแต่ละภารกิจ ของช่วงวง Love Fit เนี่ย โอเค ตอนนี้ผมอัดได้ ไอตอนที่ผมอัดมาได้ตอนนี้ผมอัดได้ประมาณสักยี่สิบนาทีใช่ไหม อ่าเอาไงดี เดี๋ยวผมแถมอ่าเดี๋ยวผมแถมอีกสักธุรกิจหนึ่งให้แล้วกันเพราะว่าพอจริงอ่ะมันไม่มีภารกิจให้เราทำนะก็คือ เราต้องไปเราเราต้องแบบไปแบบไปทำธุรกิจแล้วนะครับผม ก็คือเราต้องเก็บธุรกิจทุกแทบธุรกิจในเมือง Vice City นะ อ่ามันถึงจะปลดล็อกภารกิจสุดท้ายนั่นเอง อ่าอันนี้ก็คือแบบเหมือนแบบเหมือนเป็นช่วงปลายๆฮะช่วงปลายๆของ ของเรื่องนะครับผม ไปเดี๋ยวผมจะทำอันไหนก่อนดีเนอะ แล้วผมว่าผมว่าจะขับเรือก่อนไหม เอ้ยอันนี้เอ๊ะเดี๋ยวผมทำนี่ก่อนดีกว่านี่เดี๋ยวผมจะทำการนี่นี่นี่ถึงแล้ว เดี๋ยวผมจะนี่ว่ะนี่เปิดธุรกิจไอติมว่ะ เชอรี่ป๊อปปี้อ่ามีคนโทรมา
Hello, Tommy.
Yeah.
Baker.
อ่ามีคนมา แจ้งว่า
Just wanted to say I really enjoyed the show.
อ่าเบ เกอร์โทรมาอีกแล้ว
Me and the boys want to thank you and remind you you got our respect. Good day.
อ่า
Keep riding hard, son.
เฮ้ยพวกเราเคารพนายนะเว้ย โอเคเบเกอร์มันแค่โทรมาว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเบเกอร์เดี๋ยวจะมาช่วยเป็น back ให้กับทอมมี่อีกทีนะ อ่าคราวนี้หน้าที่ของเราก็คือ เก็บธุรเก็บทุกทุกธุรกิจในเมือง Vice City ครับผม อ่าเดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำธุรกิจหนึ่งสักหนึ่งธุรกิจกันก็คือเอาเป็น Cherry Popper นะครับผมอ่าคือเป็นธุรกิจไอศครีม อ่า แต่หารู้ไหมความจริงไอติมไอที่ตลกแล้วก็คือไอติมนี้คือมันเป็นไอติมผสมกัญชา
Who are you?
<laughs> ขายไอติมผสมกัญชาให้คนให้คนแดก
Were you now or at any time
ดีไหมเนี่ยฮะ
a child?
What are you talking about?
ไป สคริปต์เลย แน่นอนฮะ ให้เราไปขายภารกิจ ให้เราไปขายไอติมฮะ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิด เออ มันต้องขายให้ได้กี่คนวะ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองขึ้นก่อน มันน่าจะมีบอกนะ อันนี้ลืมละ
Information. Oh, sure, I was a little nervous at first.
โอเค เราใช้ ไปเราได้มาขายไอติมฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดเราต้องขายได้ประมาณสี่สิบป่ะ เออ ไปเดี๋ยวเราลองขายกัน อืม เราต้องไปตรงที่คนเยอะๆ เอาเป็นตรง เพราะจริงตรงเพราะจริงเราเลิกขายตรงไหนก็ได้นะที่มันมีคนเยอะๆ ตรงนี้ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนกัน ไม่หรือว่าเราจะไปตรงชายหาดดีอ่ะ ก็คือไอ้ช่วงที่เรา ไอ้ช่วงที่เราขายไอติมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการเร่ง speed คลิปให้แล้วกันว่าเออมันทำไง เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะ ธุรกิจนี้ก็คือมันแค่ให้เราขายไอติม โอเค โอเค แล้วมันเปิดเพลงไงอ่ะ นี่นะ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันเปิดเพลงไงอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไอ้นั่นไปไอ้นั่นก่อน ตอนที่ตอนเดี๋ยวผมขอตัดคลิปตอนที่กำลังขายเลยกันนะ อ่า โอเคครับผมอ่ะ คือตอนนี้คือผมสามารถที่จะเปิดแบบเหมือนเปิดเสียงเพลงใช่ไหมเออ อ่ะเหมือนเหมือนเปิดเสียงเพลงที่จะแบบขายไอติมได้แล้ว อย่าแล้วผมก็มาตรงที่ชายหาดนะ อ่า ไปเราก็อยู่นิ่งๆฮะ เรารอคนมาซื้อฮะ อ่าเนี่ยมีคนมาซื้อละ <laughs> ไอติมครับผม ไอติมมาแล้วจ้า ไอติมไข่กัญชานะจ๊ะ <laughs> ไป โอเค เดี๋ยวเราก็จะขายไปเรื่อยๆ อันนี้ผม ข้อจริงผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเราต้องขายสักเท่าไหร่ น่าจะถ้าผมเดาก็น่าน่าจะสี่สิบป่ะ ถ้าจะไม่ผิด โอเค ไป มีคนซื้อไหม คนน้อยอ่ะ เออ คนแม่งน้อยเกิน ไป เดี๋ยวลองไปตรงข้างหน้าที่เผื่อคนเยอะป่ะไอ้ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ลองตรงนี้ดิ อ่า นี่ไง มีคนมาซื้อละ ไปขาย ไอติม ไอติมมาแล้ว ไอติมใส่กัญชาจ้า กินทียิ้มกันทั้งวันอ่ะ อ่า นี่ฮะ อ่า ตรงนี้คนเยอะฮะ อ่า ไป รอ โอเค ถ้าไม่มี ถ้ามันไม่มีอะไรเดี๋ยวผมทำการเร่ง speed คลิปตั้งแต่ตอนนี้เลยกันนะ เพื่อที่จะ อ่า เพื่อที่จะแบบไม่น่าเบื่อไม่เสียเวลาจนเกินไป โอเคครับผมก็ผมว่าประมาณห้าสิบฝาคนผมว่าน่าจะได้นะโอเคเดี๋ยวผมลอง เอาแค่นี้ดิ เอาดิ อ่าเรียบร้อยครับผมห้าสิบคนคือเรียบร้อยได้แล้ว เมื่อกี้ก็ตัดคลิปไปพอสมควร อ่าเพื่อให้มันรวดเร็วทันใจกระชับหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมแบบโอ้แต่ขายเต็มไปมามันก็คลิปมันก็จะน่าเบื่อแล้วก็แล้วมันก็จะยาว อ่ะนะครับผมอ่าเรียบร้อยคือตอนนี้คือเราทำธุรกิจของเชอร์รี่ป๊อปเปอร์หรือว่าธุรกิจขายไอติมใส่กัญชา เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า โอเคก็ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมอ่า ก็เดี๋ยวเราก็จะเหลือพาเหลือแบบพวกธุรกิจอีกเยอะเลยนะครับผมที่เราต้องทำในเมืองนี้นะเพื่อที่จะปลดล็อกภารกิจสุดท้ายนั่นเองอ่ะโอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้านั้นผมก็จะมาทำธุรกิจกันต่อเลยครับผมอ่ะเราก็จะเก็บธุรกิจกันไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมโอเค